มาแล้วนะคะ พรุ่งนี้นะคะมีบวงสรวงองค์ปู่นิลการนะคะ ที่วัดป่าดอนแซนะคะอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะคะ นี่คือ องค์ปู่นิลการนะคะ9 เศียรนะคะ นี่นะคะ ใครท่านใดนะคะ อยากมาเป็นเจ้าภาพบายศรีนะคะ หรือว่ามาร่วมบุญกับคุณธิดานะคะ สามารถ มาร่วมบุญกันได้นะคะ ตามกำลังศรัทธานะคะ ดูสิองค์ปู่งดงามมากๆเลยนะคะ ในวาระออกพรรษานี้นะคะ ก็จะมาสักการะขอพรนะคะ อัญเชิญ ปู่นะคะ ขึ้นมาปกปักรักษาที่พระพุทธศาสนาที่วัดดอนแซนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้เห็นคลิปนี้แล้วก็มาร่วมบุญกับหนูนะ ในวาระนี้ขอให้มีบุญสัมพันธ์ค่ะ ขอให้บังเกิดเป็นโชค เปิดทรัพย์ เปิดการเงินการงานธุรกิจนะคะ ให้กับทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้ แล้วก็ผู้ที่มาร่วมบุญกับหนูในวาระนี้ด้วยนะคะ นี่บ๊ายบายหน่อยค่ะ เย้ มาร่วมบุญกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตปู่ให้ได้ชมนะคะ องค์ปู่สวยมากนะคะ ถ้าองค์ปู่ลงสีหรือว่า ความคืบหน้านะคะ เดี๋ยวหนูก็จะอัปเดตให้ลงให้ดูนะคะ สวยงามบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมวัดนะจ๊ะ